แล้วคุณเอาจำนวนอะไรดี แทนมาหรือยังนะน้องแทนมาหรือยัง
กดตรงนี้ นี้แล้วก็ตรงนี้
อืม
เราจะเรียนอะไรอีกครูฟ้า
ครูฟ้ามีเกมให้เล่นอันดับแรกที่เด็กจะต้องช่วยครูฟ้าตอบคือ หาจำนวนที่ตัวเองชอบตั้งแต่1 ถึง 1,001จำนวนเมื่อกี้มีคนตอบมาแล้วตอนนี้ครูฟ้ารอน้องคุณ รอทิชารอน้องแทน
ชื่อซีตัสค่ะ
ค่ะ
ทีมงานอายุ7 ขวบโรงเรียนวันสว่างจิต
ค่ะ ชิ้นงานของซีตัสคืออะไรคะชื่อชิ้นงานมีไหม
ดอกกุหลาบ
จากอะไรคะลูกจากอะไรคะ
อ๋อ ทำจากอะไรลูก
ทำตรงนี้ทำมาจากพลาสติกเอามาตัด
ค่ะ
พลาสติกดอกกุหลาบพลาสติกเนาะ
ค่ะ
เอาสีมาพ่น
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนกาวติดกับหลอด
อื
อ่าค่ะ
ม
แล้วก็เสร็จ
เอาไว้ตกแต่งเหรอลูก
ใช่ อันนี้พี่ตั๊ดก็ทำด้วย
โอ
ค่ะ
้
โอเค
ชื่อ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะหนึ่งพลาสติกใช่ไหม
ข้างหลังลูกที่หนูเขียน
อืม
หนึ่งพลาสติก
อ่ะสอง
สองกรรไกร
ค่ะ
ค่ะ
สาม ปืนกาวร้อน
อืม
ค่ะ
สี่ สีไม้ระบายน้ำ
หมดหรือยังคะลูก เอาสีไม้ระบายน้ำด้วย
แค่นี้เสร็จแล้ว
เย้
โอเค ปรบมือให้สิตัดหน่อย
ค่ะ
ทีนี้เด็กๆมีใครพร้อมอีกไหมวันนี้มีใครแล้วก็ปริมนะเด็กๆ
อืม
อีก3คนนะคะเช้านานะปริมนะโอเคเริ่มที่เช้าก่อนเชิญค่ะ
อ่ะ เป็นที่เช้า
ติดตั้งแต่หา Kids Me 5 Thailand
บ๊ายบาย
DADDY'XA สนับสนุนสุขภาพดีมีความสุขโดย พอวดี Natural Tree Ben by ทีรักชา